ศาสตราจารย์ดอกเตอร์บัณฑิต เอื้ออาภรณ์ อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์ คณบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬา รองศาสตราจารย์นายแพทย์ศักนันท์ มโนทัย รองคณบดีฝ่ายวิชาการคณะแพทยศาสตร์จุฬา และนายสัตวแพทย์รหัส หลงสมบูรณ์ นายกสโมสรนิสิตคณะแพทยศาสตร์ จุฬาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ร่วมกันแถลงข่าวเปิดตัว เอ็ม ดี ซี ยู Change for the Better หลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลักสูตรฉบับภาษาไทยสำหรับนิสิตที่จะเข้าศึกษาตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป โดยในหลักสูตรนี้มีการปรับปรุงพัฒนาในหลายด้าน และการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญยิ่ง คือการปรับเปลี่ยนการแสดงผลการประเมินนิสิตในแต่ละรายวิชาเป็น เอส ยู ตลอดหลักสูตรแทนการแสดงผลการประเมินแบบดั้งเดิมที่เป็นสัญลักษณ์ เอ เอฟ
ครับเราก็รู้ว่าปัจจุบันนี้ความคาดหวังกับการผลิตแพทย์รุ่นใหม่ก็มีความมีความสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อสร้างแพทย์ที่ตอบโจทย์ของสังคมได้ผมคิดว่าหลักสูตรใหม่ก็มีความสำคัญในแง่เนื้อหาซึ่งเราก็จะเน้นการสร้างแพทย์อย่างที่เขาอยากเป็นมีวิชาเลือกให้มากขึ้น ขณะเดียวกันผมคิดว่าการประเมินเป็นสิ่งสำคัญเพราะการประเมินจะเป็นการให้เกิดความมั่นใจว่าเด็กที่จบแพทย์จากเราเนี่ยจะมีความสามารถ ครบถ้วนตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้ขณะเดียวกันการการประเมินที่ดีช่วยให้เด็กสามารถพัฒนาไปอย่างที่เขาอยากเป็นได้แล้วก็ทำให้การเรียนเนี่ยมันลดความเครียดที่ไม่จำเป็นก็เป็นที่มาของการพัฒนาวิธีการประเมินแบบใหม่ในหลักสูตรแพทยศาสตร์ของเราซึ่งมีการปรับปรุงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผมเชื่อว่าถ้าเรามีหลักสูตรและการประเมินที่ดีและเหมาะสมกับสถานการณ์เนี่ยเราก็จะได้แพทย์ ที่จบออกมาแล้วทำให้สังคมมั่นใจได้ว่าแพทย์ของเราเนี่ยจบมาแล้วเนี่ยมีคุณสมบัติที่ที่ครบถ้วนตามที่เป็นขั้นพื้นฐานนะครับขณะเดียวกันเนี่ยเราหวังว่าการประเมินที่เหมาะสมเพื่อช่วยให้เด็กสามารถจะพัฒนาตัวเองได้ แล้วก็มีความสามารถในการเรียนรู้อย่างต่อต่อเนื่องตลอดชีวิตเพื่อให้เป็นความมั่นใจของประชาชนได้ขณะเดียวกันเราก็หวังว่าการเรียนแพทย์เนี่ยจะมีความเครียดน้อยลงให้เด็กเนี่ยลดความเครียดที่ไม่จำเป็นแล้วก็พัฒนาทักษะด้านอื่นช่วยกันเรียนเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถจะเติบโตไปพร้อมกันได้ครับ
อย่างอย่างที่เล่าในแถลงข่าวนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยเราต้องการสร้างความมั่นใจว่าเราจะได้บัณฑิตแพทย์ที่เชื่อมั่นได้ว่ามีสมรรถนะครบถ้วนนะครับทั้งความรู้ทั้งทักษะการปฏิบัติงานทั้งความ เป็นแพทย์ที่ดีนะครับเช่นการทำงานเป็นทีมความรับผิดชอบเป็นต้นนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่เราจะปลูกฝังลงในหลักสูตรนี้นะครับเราจะให้ความสำคัญกับเรื่องของทักษะการปฏิบัติงานและความรับผิดชอบมากขึ้นนะฮะจะเห็นจากการที่เราแสดงความเป็นเลิศ ของการเรียนรู้เนี่ยออกเป็นสามด้านนะครับซึ่งเดิมนั้นเนี่ยการให้เกรดอาจจะมักจะเน้นเฉพาะความเป็นเลิศในเรื่องความรู้ทางวิชาการเท่านั้นนะครับแต่ตรงนี้เราจะเน้นถึงสมรรถนะการปฏิบัติงานของแพทย์รวมถึงลักษณะคุณลักษณะความเป็นแพทย์ที่ดีครับตรงนี้คือจุดหลักที่เราต้องการในขณะเดียวกันก็จะลดความเครียดที่ไม่จำเป็นลงครับคือเราเรามีความเชื่อครับว่าการเรียนรู้เพราะว่านิสิตเนี่ยอยากจะรู้เรื่องนั้นจริงๆนะครับเรียนเพราะว่าเขาเห็นว่าเรื่องนี้มีความจำเป็นมีความสำคัญต่อการเป็นแพทย์จะทำให้เขามีความสามารถที่จะใฝ่รู้แล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเองต่อชีวิตนะครับมากกว่าการที่เขาจะต้องท่องหนังสือแล้วก็จำหนังสือทุกตัวให้ได้นะครับซึ่งความรู้ในปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวนี้เราหาความรู้ได้ง่ายมากนะครับและความรู้ก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วแต่นิสิตจะต้องสามารถที่จะเข้าถึงความรู้และก็ประเมินความน่าเชื่อถือของความรู้เหล่านั้นแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างเต็มที่นะครับตรงนี้ก็เป็นเหตุผลครับ
คือต้องเรียนนะครับว่าคำว่าผ่านเกณฑ์เนี่ยมันเกณฑ์ไม่ได้ไม่ได้แค่สอบอย่างเดียวมันมีเกณฑ์ทั้งในแง่จริยธรรมวิชาชีพและทุกเกณฑ์เนี่ยต้องผ่านหมดแล้วผมเชื่อว่า คือปกติเนี่ยเกรดดีของเราคือผ่านแต่อันนี้ผมถือว่าถ้าเป็นเกรดดีรุ่นเนี้ย จะจะยังไม่ผ่านนะครับคือเหมือนกับว่าเกรดดีเนี่ยยังถือว่ายังควรจะพัฒนาให้ได้ดีกว่านี้ถ้าผมเชื่อว่าเกณฑ์ผ่านเนี่ยจะจะสูงขึ้นนะครับให้มั่นใจว่าอย่างน้อยหมอทุกคนเนี่ยมีความครบตามเกณฑ์ที่เราตั้งไว้ในรายวิชาเนี่ยก็จะมีเกณฑ์ สี่ห้า ข้อเลยในแต่ละรายวิชาไม่ใช่ว่าปัจจุบันนี้บางทีเอาคะแนนสอบมาช่วยกันถัวปรากฏสอบได้คะแนนดีเลยก็ทำได้คะแนนเกรดดีแต่หน้าที่เขาอาจจะไม่รับผิดชอบเช่น อาจจะไม่ยอมมาทำงานเพื่อจะไปอ่านหนังสือสิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นในหลักสูตรใหม่และในการประเมินแบบใหม่เพราะเราจะวัดทุกๆประเด็นให้ก็ต้องมีความสมบูรณ์หรือว่าอย่างน้อยผ่านเกณฑ์ทุกประเด็นนะครับคิดว่าเราไม่เราไม่ได้มีข้อมูลว่าเฉพาะนักศึกษาแพทย์นะครับจริงๆแล้วผมว่าทุกๆเด็กๆทุกคนปัจจุบันเนี่ยด้วยสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนก็มีความเครียดที่จะเกิดขึ้นได้อยู่แล้วทั้งในแง่ ทั้งเนื้อหาวิชาการเรียนสิ่งแวดล้อมแต่ว่าผมเชื่อว่าอย่างที่อาจารย์ศักดิ์นันท์กล่าวคือแพทย์เนี่ยจบไปเนี่ยมีความรับผิดชอบสูงมากเพราะว่าต้องรับดูแลชีวิตคนไข้ความคาดหวังของสังคมก็ปรับเปลี่ยนไปเยอะงั้นสิ่งหลายอย่างนี้มันประกอบกันครับการเปลี่ยนแปลงการประเมินไม่ได้เป็นคำตอบเดียวนะครับจริงๆสิ่งเหล่านี้ต้องเกิดขึ้นในทุกทุกๆด้านเลยพร้อมๆกันไปแต่ว่าอันนี้เป็นวิธีการหนึ่งซึ่งช่วยจะเติมเต็มให้โอกาสเกิดความเครียดเนี่ยน่าจะน้อยลงแต่แน่นอนนะครับทั้งปัจจัยเรื่องคนไข้เรื่องครอบครัวเรื่องลักษณะการทำงานเวลาออกไปทำงานจริงอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ต้องช่วยกันแก้ไขครับผมคิดว่านี่ก็ต้องเป็นเป็นตามเกณฑ์แพทยสภาแล้วเพื่อให้มั่นใจว่าแพทย์ที่ train ออกมาได้มาตรฐานแต่อันนี้เป็นเป็นข้อเท็จจริงนะครับว่าปัจจุบันนี้แพทย์ที่จบปีหนึ่งสามพันกว่าคนเนี่ยตำแหน่งที่จะเข้ามา train แพทย์เฉพาะทางเนี่ยมันมันน้อยลงอันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่ว่าเราจะต้องพิจารณาว่าอะไรซึ่งมันน่าจะเป็นกลุ่มที่ต้องพยายามเพิ่มหรือขยายศักยภาพเรามีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างเร็วนะครับอย่างเช่นช่วงที่เป็นโควิดเนี่ยแล้วก็มีการเพิ่มศักยภาพสาขาโรคติดเชื้อให้มากขึ้นตอนนี้ผมคิดว่าเทรนด์อันนี้แพทยสภาเองนี่ผู้บริหารกรรมการแพทยสภาก็ต้องพยายามปรับตัวให้ทันเพื่อใช้แล้วก็ผมว่าบางครั้งในการ training เนี่ยไม่จำเป็นต้องมา train ทั้งหลักสูตรละอาจจะเป็น up skill re skill ให้แพทย์สามารถจะเอาความรู้ที่เหมาะสมไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ก็เป็นอีกทางหนึ่งแต่แต่เห็นด้วยนะครับว่าก็มีการติดตามอยู่ว่าสาขาใดซึ่งเราจำเป็นต้องเพิ่มศักยภาพในการฝึกอบรมให้มากขึ้นครับ
ครับแถมยังยัง
ผมว่าค่ะ
ยังมีที่นั่งน้อยเกินไปไหมครับ
แน่นอนครับปัจจุบันเราเห็นว่ามีความจำเป็นมากขึ้น แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะแพทย์อย่างเดียวนะครับนักจิตนักจิตวิทยาหรือว่าการใช้เทคโนโลยีอื่นเข้ามาช่วยเนี่ยก็จะเป็นการตอบโจทย์ปัญหาของสังคม ซึ่งมีความต้องการในการดูแลสุขภาพจิตมากขึ้นครับ
ครับผมผมเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าในคณะเรานะแม้กระทั่งในหลักสูตรปัจจุบันเองเนี่ยเราจะมีกลุ่มวิชาที่เรียกว่ากลุ่มวิชาพัฒนาคุณลักษณะความเป็นแพทย์นะครับหรือพัฒนาวิชาชีพแพทย์นะครับซึ่งเป็นรายวิชาซึ่งมีการเรียนการสอนตลอดทั้งหกชั้นปีนะครับตั้งแต่ปีที่หนึ่งถึงปีที่หกนะครับซึ่งรายวิชานี้ประเมินเป็น เอส เค ยู อยู่แล้วณปัจจุบันในหลักสูตรปัจจุบันนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะใส่ ประเด็นต่างๆที่เราเชื่อว่ามีความสำคัญเช่นการที่จะรู้จักตัวเองการที่จะสื่อสารนะครับการที่จะแสดงคุณลักษณะความเป็นแพทย์ด้านต่างๆออกมาเนี่ยเราก็จะมีการประเมินผลในด้านนี้อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ชั้นปีที่หนึ่งจนถึงชั้นปีที่หกครับ นะครับและหลักสูตรใหม่สิ่งเหล่านี้ก็ยังคงต่อเนื่องไปถึงหลักสูตรใหม่ด้วยครับ